ดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกท่านนะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยหุ้นฮั่งเส็งนะคะพี่น้องเช้าบ่ายวันที่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะพี่น้องคะ ไม่รู้ว่าวันนี้มันดังหรือเปล่านะคะพี่น้องไม่ใจเสียนะคะหัก หักอยู่ในโทรศัพท์นะคะพี่น้องคะ ไม่นะคะไม่ที่ใช้พูดนะคะพี่น้องคะ ได้เท่าไหนเอาเท่านั้นไปก่อนนะคะพี่น้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก่อนเราคำนวณนะคะพี่น้องคะ คำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะก่อนคำนวณนะคะจะจะพาไปดูวันที่สิบหกก่อนนะคะพี่น้องคะเข้าหรือหลุด นะคะ ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้องค่ะ วันที่สิบหกนะคะจะให้เด่นรอบเช้าศูนย์และเก้านะพี่น้อง มือดำนะคะเอาอีกแล้วนะคะพี่น้องค่ะเมื่อวานนี้ ทำผม อยู่ทุ่งนานะคะลูกค้าไม่เอาถุงมือมาให้นะคะพี่น้องลืมนะคะ ดำปีเลยนะคะพี่น้องค่ะ บนมาห้าห้าเก้าล่างสองแปดนะคะพี่น้องค่ะมาห้าเก้าเก้าห้านะคะเด่นมาเก้ารอบบ่ายนะคะสี่และสามบนมาสามเก้าหนึ่งล่างเก้าหกนะคะมาเข้าเก้าของรอบเช้าหมดเลยนะคะรอบบ่ายหลุดนะคะสามมาหลักร้อย เรามาต่อนะคะมาลุ้นต่อวันที่สิบเจ็ดนะคะวันที่สิบเจ็ดนะคะเด่นรอบเช้าอยู่ที่เก้าและแปดค่ะ เก้านะคะเก้าแปด เก้าเจ็ด เก้าห้า เก้าหก เก้าสอง เก้าหนึ่งค่ะแปดนะคะ แปดแปด แปดเจ็ด แปดห้า แปดสอง แปดหก แปดหนึ่งนะคะพี่น้องคะ รอบบ่ายนะคะ รอบบ่ายเด่นอยู่ที่แปดและเจ็ดนะพี่น้องทั้งว่าวทั้งหิวนอนเนาะค่ะเนาะมาแต่เช้านะคะพี่น้องค่ะใจคำนวณแต่ตีสี่นะคะหิวนอนปกตินะคะขอโทษหลายๆพี่น้องทั้งหาวนะคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่แปดและเจ็ดนะคะ แปดนะคะแปดเก้า แปดแปด แปดสาม แปดหนึ่ง แปดหก แปดเจ็ดค่ะ เจ็ดนะคะเจ็ดเก้า เจ็ดสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดสองนะคะ ประมาณนี้นะคะ ชอบก็ตามไม่ชอบเลื่อนผ่านได้เลยเนาะพี่น้องเนาะเรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะ เก้าแปด แปดเจ็ดค่ะ เก้าแปด เก้าเจ็ด เจชอบเก้าหกเพิ่มนะคะ แปดค่ะแปดแปด แปดเจ็ด แปดด้านล่างแปดเก้า แปดแปด แปดเจ็ด แปดหกแล้วแต่มักนะพี่น้องเนาะใจกับมักคือกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่ามันหลายตัวนะคะก็แล้วแต่ เอฟ ซี จะพิจารณาชอบนะคะพี่น้องค่ะ เจ็ดนะคะเจ็ดเก้า เจ็ดหกนะคะประมาณนี้นะคะ เลขเด่นประจำวันนะคะก็คือเลข หนึ่งและเลขหกเอาพี่น้องปากกาซื้อมาเมื่อวานนี้ตายไปแล้วนะคะ หนึ่งและหกนะคะเบิ้ลประจำวันหนึ่งหนึ่งและหกหกนะคะพี่น้องคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณได้หลายค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันๆค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ